ครับพร้อมแล้วขอเชิญบูชาพระรัตนตรัยและสมาทานศีลครับ อิมินา
เป็นวันธรรมสวนะ หรือว่าวันพระได้ตรงกับวันศุกร์ ที่ 28 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2568 อายสาภปาเนนาโกเรตวาน อาลาขอโมทนาชื่นชมยินดี ในเจตนากองบุญกองกุศลญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย น้อมนำภัตตาหารหวานข้าวรวมเป็นจตุปัจจัย พระป่าในวันนี้ 2,020 บาท 2020 นะข้างหน้าก็20ข้างหลังก็20นะ220 บาท บุญใดกุศลใดญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้สั่งสมเอาไว้ตั้งแต่อดีตจนมาถึงปัจจุบันขอได้รวมเป็นตบะ เป็นเดชะเป็นภระวะปัจจัยหนุนนำส่งให้ท่านพร้อมครอบครัวของท่าน ได้เกิดความสุขกายสบายจิตปราศจากโรคาพยาธิ ทุกทิปาราติการทุกคนทุกท่านเถิดยะถาวาริวหา ปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจโตสัพเพ ปูเรนโตสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติลาโสยถา วิวาจันโตสัพพะโลโควินาศ ภวะ
มิ สวากขาโตภควตาธัมโม
สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีวันศุกร์สบายๆนะครับ วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 28 มีนาคม พุทธศักราช 2568 นะครับ ก็เป็นวันธรรมสวนะอีกวันหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงกับ วันแรม 15 ค่ำเดือน 4 นะครับ ท่านเจ้าวาดบอกวันนี้เป็นวันเดือนดับ ดับเดือน 4 พรุ่งนี้ก็จะเป็นเดือน 5 วันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว มากๆนะครับ ก็จะเป็นเดือน 5 แล้วนะฮะ เดือน 5 ในทางไทยนะครับ แต่อีกไม่กี่วัน ก็จะเป็นเมษายนนะเมษายน คือเดือน 4 ในทางสากลนะครับ เมษายนก็เป็นเดือนที่มีวันหยุดเยอะนะครับเพราะว่าเป็นประเพณีสงกรานต์นะปีนี้ราชการให้หยุดยาว นะครับ แล้วก็ คงจะมีงานเทศกาลมากมายนะครับก็ เที่ยวกันอย่างสนุกสนานแล้วก็ระมัดระวังนะครับจริงๆสงกรานต์ก็เป็นอะไรที่เป็นเทศกาล ประจำปีที่จะต้องมีการเดินทางมากมายนะครับเยอะมากทุกคนก็อยากกลับบ้านไป อาบน้ำดำหัวปู่ย่าตายายญาติผู้ใหญ่นะครับไปทำบุญที่บ้านนะครับคือเกิดการเดินทางเยอะแยะเลยสงกรานต์นะครับ ก็ขอให้เดินทางกันอย่างปลอดภัยนะครับอวยพร ให้กำลังใจกันล่วงหน้าเลยอีก2 สัปดาห์จะสงกรานต์นะครับ ครับวันนี้ก็ไปวัดตามปกติครับก็ไปวัดตามปกติ ก็เอาบุญมาฝากทุกท่านเช่นเดิมนะครับแล้วก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ไปวัดด้วยนะครับ อากาศช่วงนี้ต้องพูดถึงเลยอากาศช่วงนี้นะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว บอกมีมวลอากาศเย็นหลงมาบ้างนะอีกวันนึงร้อนจัดนะครับ แล้วก็โดนกระหน่ำ summer sale ด้วยฝุ่น PM 2.5 โอ้โหทีนี้ทางเดินหายใจ ทำงานหนักเลยตอนนี้นะครับคนที่เป็นภูมิแพ้หรือว่ามีร่องรอยโรค เกี่ยวกับเรื่องของระบบทางเดินหายใจอยู่เนี่ยโอ้โหจะต้อง รักษาดูแลตัวเองอย่างดีอย่างแรงเลยล่ะนะเพราะว่า เรื่องฝุ่น PM 2.5 เนี่ยวันนั้นฟัง หมอที่สวนดอกนะครับโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ มาออกคลิปบอกว่า PM 2.5 นี่เป็น ปีศาจร้าย ทำให้เกิดโรคได้ตั้ง 20 โรค ซึ่งก็ แต่เราก็ต้องอยู่ ในบรรยากาศแบบนั้นนะ เราจะไม่หายใจมันก็อยู่ต่อไปไม่ได้ ใส่แมสตลอดเวลา โอ้โหออกซิเจนก็จะไม่พอยิ่งแมสที่กันฝุ่น 2.5 ด้วยเนี่ย PM 2.5 ด้วยเนี่ยมันหนา มันก็จะทำให้เรา โอ้ไม่สนุกนะครับ นี่ก็มี สารพัดนโยบายแนวทางนะหนึ่งการเผาเรื่องจองเผาเรื่องสารพัดเลยนะ หน่วยฝนเทียมก็บินใหญ่เลยเห็นเนี่ยก็มีน้องอยู่ในหน่วยนั้นนะครับ แล้วพอดีก็เป็น คนหนึ่งใน เขาเรียกว่าเป็น สภาลมหายใจนะครับมีสภาลมหายใจภาคเหนือ เราก็เป็นประธานสภาลมหายใจของจังหวัดนี้นะ ซึ่งจริงๆแล้วก็มี acting เยอะนะครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ จริงๆที่จะ ดูแลเรื่องฝุ่น PM 2.5 นะ อภิปรายไม่ไว้วางใจเพิ่งจบไปวันก่อน ก็มีฝ่ายค้านพูดถึง PM 2.5 นี้เยอะมากนะครับ มีบุคลากรทางการแพทย์ทางเหนือเนี่ยเสียชีวิตเพราะ PM 2.5 เนี่ยเยอะมาก คนใกล้ๆตัวผมก็คืออาจารย์ที่เคยสอนผมนะก็เสียชีวิตด้วย PM 2.5 ซึ่งท่านเป็นคนแข็งแรงเป็นคนดีมาก เนี่ยครับ โลกนี้มันก็อยู่ยากขึ้นทุกวันนะภัยมันใกล้ตัวขึ้นทุกวันนะ ดังนั้นก็ต้องหาหลักยึดนะหาหลักยึดนะธรรมะเป็นหลักยึดที่ดีที่สุดเราจะอยู่กี่วันก็ไม่รู้แหละนะครับ แต่ตอนไปขอให้ไปดีๆหน่อย <laughs> ตอนอยู่เนี่ยมันก็ต้องอยู่ตามสถานภาพตามสถานการณ์ตามสภาวะโลก <laughs> แต่ตอนไปเนี่ยนะครับ คืออะไรที่เรา บังคับควบคุมไม่ได้นะเราก็ไปกังวล กลุ้มไปกับมันเนี่ยก็ทำให้เสียเวลานะครับสิ่งที่ทำได้คือ ปรับตัวเองนะปรับตัวเองเท่านั้นเองนะจริงๆก็เป็นแบบนั้นนะครับ ก็เปลี่ยนแปลงเหรอเมื่อเช้าท่านเจ้าอาวาสบอกว่าไปประชุมสังฆาธิการ ที่เจ้าคณะอำเภอเรียกนะ บอกว่าโอ้โหเดี๋ยวนี้จัดงานวัดเนี่ยมีข้อห้าม มีความเปลี่ยนแปลงในข้อห้ามเยอะมาก นะครับ เมื่อก่อนเคยมีปลา โป่งปลาเป้า ตัก มัจฉา อะไรอีกอะ เยอะแยะเขาบอกว่าไม่ได้เลย จัดเป็นการพนันทั้งหมดห้ามจัดในวัด มหรสพที่มี รำวงย้อนยุค ที่มีนางรำแต่งตัวแบบ เชื้อเชิญดึงดูดให้ไปรำอย่างเงี้ยนะ ไม่มิดชิด ดนตรีดังห้ามไม่ให้จัด ดนตรีอะไรที่ เต้นน่าเกลียดน่าเกลียดเงี้ย ซึ่งไม่เรียบร้อยเงี้ยห้ามนะบอกโอ้โหห้าม ท่านเจ้าอาวาสซ้ายก็ห้ามขวาก็ห้าม ไปทางไหนไม่ได้ก็เราก็สวดมนต์กันไปแล้วกัน <laughs> พูดกันขำๆไปไหนกันก็ไม่ได้ แต่จริงๆผมเห็นด้วยนะ วัดควรจะเป็นที่ สงบสงัดนะ <laughs> วัด ไม่ควรจะเป็นที่ ทำในเรื่องของ อะไรอะความบันเทิง <laughs> แต่มีบ้างก็ได้แต่ว่าอย่า ก็ต้องอยู่ในขอบเขตใช่ไหมครับอันนี้ก็ออกแนวทางนั้นมานะท่านก็มาเล่าให้ฟังก่อนให้พรนะ สื่อสารข่าวสารต่างๆนะครับ เมื่อวานก็ไปประชุมที่ พอดีเป็นคณะกรรมการ มูลนิธิ สมเด็จพระตากสินของจังหวัดนะครับ ก็ไปประชุมมาครึ่งวันเมื่อวานนะอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ มีเรื่องการช่วยเหลือสังคมเยอะแยะอยู่นะครับแล้วก็มี ปัญหาที่จะต้องถก มีอะไรอื่นๆนะครับซึ่งเกี่ยวกับวัดเกี่ยวกับพระเนี่ยพอสมควรเลยนะโหเป็นเรื่องซับซ้อน เพราะว่ามีเกี่ยวข้องกับมวลชนด้วยอะไรด้วยเยอะมากนะครับ ก็น่าปวดหัวอยู่10 ปีไม่จบสักทีนะ ครับเป็นเรื่องที่ ทั้งทางคณะสงฆ์และทางปกครองก็ต้องร่วมกันคุยนะครับ นี่ก็ เล่าให้ฟังเฉยๆว่าเมื่อวานทำอะไรมาบ้างนะครับ มีเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องที่ผม ดีใจใจพองไงใจพองนะครับถ้าใครได้ดู คลิป รีวิว เต้าถึงนะคลิปรีวิวเต้าถึงก็ง่ายๆจริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจอะไรก็คืออยากจะบอกให้คนทำรู้ว่าโอ้เนี่ยนะผม ชื่นชมเขานะทำเก่งเอามาให้ทานนะอะไรเนี่ยนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยชีวิต คนทำนี่ก็น่าเห็นใจนะเขาเสียลูกสาวไปซึ่งเป็นที่หวัง โดยกระทันหันแล้วก็เหมือนกับ ชีวิตเสียศูนย์ เหมือนจะซึมเศร้าเหมือนจะ ไม่มีหวังในชีวิตแล้วนะครับ หลังจากที่ผมทำคลิปเต้าถึงไปเนี่ยนะ เขาก็ไลน์มาบอกว่า โอ้เขาได้กำลังใจมากแล้วก็ จะมาสู้อีกครั้งนะ ซึ่งเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะ มี พลังอะไรเยอะแยะขนาดนั้นเพียงแค่เราอาจอยากจะบอกเขาว่าขอบคุณมากที่ทำมาให้อะไรอย่างเงี้ยนะ เขาก็มาเปิดร้านขายขนมหวาน อยู่ตรงข้างๆบ้านนี้เลย เช่าที่เปิด บอกหนูกลับมาสู้อีกครั้งก็สดชื่นขึ้นเมื่อวานก็เอาถั่วแดงมาให้แล้วบอกว่า นิ่มทุกเม็ด <laughs> เนี่ยก็เป็นอะไรที่แบบดีใจบางทีคำพูดนะ มันทำให้ สื่อสารไปถึงใจได้เนี่ยมันทำให้ คนเราเกิดกำลังใจทำให้ เปลี่ยนแปลงทัศนคติในการดำรงชีวิตได้ สำคัญมากๆนะครับ เลยนึกถึงเรื่องของปิยวาจานะ บางทีนั่งคิดไปคิด คนเราควรจะมีปิยวาจาแก่กันนะ ปิยวาจาเป็นหนึ่งในสังคหวัตถุสี่นะครับ สังคหวัตถุสี่เป็นธรรมะแห่งการเกื้อกูลกันนะครับประกอบด้วยทานปิยวาจาอัตถจริยาสมานัตตา นะครับ ทานก็แบ่งเป็น3อันก็คืออามิสทานก็คือเนี่ยอย่างที่เราให้เงินให้อาหารให้สิ่งของคนเดือดร้อนเราก็ไปบริจาค พวกนี้ให้ทานนะครับให้ทานเป็นอามิสทานนะครับ ธรรมทานอันที่สองก็คือให้ธรรมะ ให้ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง อันนี้ก็เป็นทานที่ให้แล้วเนี่ย ก็เขาบอกว่าได้บุญใหญ่นะในธรรมทานนะครับ เกิดความรู้ที่ดีเกิดความเข้าใจที่ดีนะครับ มาทางที่เป็น ทางที่ถูกต้องนะครับมีความเห็นที่ถูกต้องนะครับ อีกอันหนึ่งคืออภัยทานอันนี้ก็เคยคุยอภัยทานเนี่ย เป็นหนังสือเล่มหนึ่งเลยนะของ เมื่อก่อนผมฟัง คลิปอ่านหนังสืออภัยทานเนี่ยโหแบบซาบซึ้งมากเลย เดี๋ยวต้องหามาฟังใหม่นะครับ เป็นอันหนึ่งที่เป็นเรื่องที่เราจะต้องอยู่ในใจตลอดคือต้องให้อภัย ไม่จองเวร มีอยู่สองคำอภัยทาน ให้อภัยกับไม่จองเวร ให้อภัยนะไม่ใช่ยกโทษนะ <laughs> ใครฟังคลิปก่อนๆจะรู้ว่า ให้อภัยนี่มันคือ ต้องมาจากใจนะครับ แล้วต่อจากไม่อภัยคือให้อภัยคือไม่จองเวร นี่คือแค่ทาน3อย่างเนี่ยจะต้องอยู่ในใจทำให้ได้ ปิยวาจาก็อย่างที่บอกนะครับคือพูดไพเราะสุภาพจริงใจนะครับพูดสิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับพูดแล้วทำให้เกิด กำลังใจเกิดเรื่องดีๆไม่ใช่พูดแล้วตีกันนะไม่ใช่ปิยวาจา อัตถจริยาคือประพฤติตนให้เป็นประโยชน์นะประพฤติตนให้เป็นประโยชน์ช่วยเหลือผู้อื่นตามกำลังความสามารถ ตามโอกาสนะช่วยเหลือนะครับ สุดท้ายคือสมานตตานะครับก็คือวางตัวให้เหมาะสมกับสถานภาพที่ตนเป็นอยู่นะครับ เสมอต้นเสมอปลายนี่สำคัญนะ ไม่ใช่วางตัว ตรงนั้นอย่างตรงนี้อย่างเป็นอย่างไร สถานภาพเป็นอย่างไรก็ต้องวางตัวให้เหมาะสมเสมอต้นเสมอปลาย ไม่เอารัดเอาเปรียบผู้อื่นอันนี้คือสังขาวัตถุสี่วันนี้มาในแนวครูสอนศีลธรรม <laughs> แต่จริงๆต้องทบทวนนะอันนี้คือ เรียกว่าธรรมะสำหรับ ฆราวาสนะ ฆราวาสนะครับสำหรับเราๆนี่แหละธรรมะในการมีชีวิตอยู่ เพื่อที่จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขและมีประโยชน์นะครับ คือเอา สังขาวัตถุสี่มาฝากเนื่องจาก พูดถึงปิยวาจาก็ต้องพูดถึงอันอื่นด้วย นะครับ ก็เป็นเรื่องที่ นานๆเอามาทบทวนก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าเราจะได้รู้ว่า เรายังขาดอะไรเราจะต้องเติมอะไร4ข้อนี้ทำครบหรือยังนะครับจะได้อยู่แนวทาง ของฆราวาสธรรมนะเขาบอกอย่างนั้นนะครับ ครับก็เป็น เรื่องที่ แบ่งปันกันนะครับ แล้วก็ คงจะต้อง ทำไป หมายถึงว่า ดูแลตัวเองไปนะครับทำไปนี่คือปฏิบัติตัวอยู่ในแนวทางที่ถูกต้องอย่างที่บอกนี่ไป และ ฝึกฝน มันหลายๆอย่างนะฝึกฝนตัวนะครับอยู่กับลมหายใจ นะฮะ ไม่ส่งใจไปนู่นนี่โน่นอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นการฝึก ธรรมะตลอดเวลาได้นะครับฝึกตัวเองตลอดเวลาภาวนาตลอดเวลาได้ ทำให้นิ่งขึ้นนะครับเย็นขึ้น คิดอะไรรอบคอบขึ้น ไม่วู่วาม ธรรมะช่วยได้เยอะนะครับแม้ว่าสภาพโลกนี้มันจะเป็นยังไงก็ตามแต่เรารักษาสภาพจิตใจของเราให้ดีเนี่ย เราก็ไม่ต้องแคร์สภาพอื่นนะครับนั่นนะฮะครับ อ๋อเล่าอีกอันหนึ่งนะเมื่อวาน วันก่อนอาทิตย์ก่อนนะมีเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งคือพี่ชายซึ่งเป็นลูกของป้าเนี่ยไป เข้าโรงพยาบาลก็เลือดด้วยอาการหนักหลายๆอย่างก็เข้า ICU เมื่อวานไปเยี่ยมใน ICU ก็เห็นอยู่3เตียงนะครับเราก็ไม่ได้ สนใจคนอื่นก็แน่นอนเราไปเยี่ยม คนที่เป็นญาติของเราเราก็สนใจแต่ญาติเราคนอื่นซึ่ง ICU ด้วยเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะไปยุ่งกับเขาได้ เมื่อคืนไปฟังสวด ท่านหนึ่งเป็นครูเก่าเสียชีวิตนะครับ ก็สวดอภิธรรมเมื่อคืนเป็นคืนแรก ลูกชายเขาก็ เป็นพี่ที่สนิทกันทำงานมาด้วยกันนะครับ ก็อยู่ในวงราชการในระดับสูง นะแต่เขาก็ลาออกมาแล้วเกษียณแล้วนะครับแล้วคุณครูท่านนี้ก็เป็นคุณครูเก่าที่อยู่โรงเรียนเดียวกับคุณแม่ ซึ่งโรงเรียนนี้ผมก็เป็นประธาน เป็นนายกสมาคมศิษย์เก่าคนแรกนะก่อตั้งนายกสมาคมศิษย์เก่าให้เขามา น่าจะเกือบ10 ปีที่ผ่านมา ก็ดูแลโรงเรียนนี้มาตลอด ก็ปรากฏว่า ท่านที่นอนอยู่ใน ICU ข้างๆเตียงพี่ชาย ก็คือท่านที่ผมไปฟังสวดอภิธรรมเมื่อคืน เป็นเรื่องที่บอกอ้าว โอ้ยถ้ารู้ก็จะไปสวัสดีท่านก็ ปรากฏว่าท่านเสีย เมื่อวานนะครับผมก็ไปเยี่ยมมันก่อน แต่ไม่รู้หรอกว่าเป็นท่านใน ICU นะครับเพิ่งมารู้เมื่อคืน เดี๋ยวบางทีอะไรก็ นะเขาอยากให้เรารู้เราก็รู้เขาไม่อยากให้เรารู้เราก็ไม่รู้นะเขาคือใครก็ไม่รู้นะ <laughs> เหมือนพูดเขาก่อนนะเหมือนพูดเขาก่อน ที่ ไอน์สไตน์บอกนะโอ้มีมือที่มองไม่เห็นหรืออำนาจที่ มองไม่เห็นนะ จะทำให้เราเป็นอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ ก็มันก็ยังมีอยู่นะครับ ก็อย่าไปแปลกใจครับเพราะคนเราเนี่ยมันไม่ได้รู้อะไรทุกอย่างนะ รู้เท่าที่จำเป็นต้องรู้ก็พอแล้วนี่หลายคนบอกไปรู้ทุกอย่างนี่ปวดหัวตายนะอะไรที่รู้แล้วไม่สบายใจก็อย่าไปรู้นะไม่ต้องอยากรู้ <laughs> อันนี้เห็นด้วยอันนี้เห็นด้วยนะครับ ครับวันนี้ก็ชวนคุยไปหลายเรื่องนะครับก็ขอให้มีความสุขในวันหยุดนะครับแล้วก็ใกล้สิ้นเดือนแล้วนะครับรักษาสุขภาพนะจำเป็นที่สุดนะครับก็อยู่สบายๆนี่ก็ใส่เสื้อออกกำลังกายเนี่ยเดี๋ยวบ่ายๆก็ไปออกกำลังกายตามปกติแหละนะครับครับ ขอบคุณทุกท่านครับก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็มีความสุขกัน ในวันพระวันนี้นะครับแล้วก็ดูแลจิตใจ ดูแลร่างกายนะครับ ให้อยู่ในโลกใบนี้ได้อย่างไม่เดือดเนื้อร้อนใจร้อนกายมากนักนะครับ ประคับประคองกันครับครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับสวัสดีครับ